สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจน้องแหวนโชคดีนะคะ ที่เป็นไหมทองนะคะ ตัวไหมทองนะคะ เป็นหินที่มีพลังสูงค่ะ เรียกกันว่าเป็นหินแห่งความร่ำรวยนะคะ ซึ่งใครได้สวมนะคะ หรือมีบูชาก็จะนำพามาซึ่งทรัพย์สินโชคลาภนะคะ แล้วก็เป็นหินที่สร้างความเชื่อมั่นชำระล้างพลังด้านลบ แล้วก็ช่วยปกป้องคุ้มครองนะคะ ให้รอดพ้นจากสิ่งชั่วร้ายด้วยนะคะ ที่สำคัญช่วยเสริมอำนาจบารมีให้แก่ผู้ที่เป็นเจ้าของด้วยค่ะ ใครสนใจน้องโชคดีนะคะ ก็สามารถแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยค่ะ ต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยนะคะ หมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันค่ะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่นะคะ กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองนะคะ แล้วก็เช่นเคยนะคะ วันนี้ใบเตยจะมาทำคลิปรันดอมนะคะ ไม่ต้องเลือกกองไพ่สามารถเข้ามาฟังได้เลยนะคะ วันนี้นะคะใบเตยมาในหัวข้อนี้นะคะ ข้อความจากอนาคตถึงคุณนะคะ เป็นข้อความพิเศษที่เราควรรู้อะไรยังไงแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะใครสนใจน้องโชคดีตอนนี้เข้าเพิ่มจะเป็นรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นลาพิสนะคะ ช่วยอุดรูรั่วทางการเงินเนาะใครอยากใส่เสริมดวงก็ทักสอบถามได้เลยนะคะ ส่วนรุ่นนี้น้องเขียวเข้าเพิ่มนะคะ น้องเขียวเหนียวซับนะคะ เข้าเพิ่ม แล้วก็จะมีรุ่นนี้นะคะ พระแม่ลักษมี ใครสนใจก็เสนอราคามันได้เลยให้ราคาพิเศษสำหรับคนที่อยากครอบครองเป็นเจ้าของนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ สวยงามมากนะ บอกเลยว่าสวยงามมากเส้นนี้นะคะ มาเราไปดูกันนิดนึงนะคะ ใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ทางไลน์เนาะ ข้อความจากอนาคตถึงคุณเราไปดูกันนิดนึง ว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในลัคนาราศีอะไรนะคะ หรือมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเราหรือเปล่า ไปดูกันเลย มารันดูแกมาเรดูกันนิดนึงนะคะ มานั่งทำคลิปตั้งแต่ตี 4เลยนะวันนี้พูดเลยนะ โอเค Mercury หมายเลข15 ดาวจันทร์หมายเลข12 ปูนะคะ พี่ปูนะ กรกฎนะ หมายเลข4 แล้วก็มังกรหมายเลข10นะคะ ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกหมายเลข24 แล้วก็มีเมถุนนะคะ หมายเลข3 เมษหมายเลข1นะคะ เกี่ยวข้องกับคุณไหมดูซิ ทีนี้เราไปดู ข้อความจากอนาคตถึงเรานิดนึงนะ อนาคต คืออะไรยังไงแบบไหนใบเตยนะคะ ไปดูกันเลย เนี่ย ส่วนใหญ่เพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปนี้จะอยู่ในลัคนาราศีกรกฎนะคะ เรามันเป็นสายบู๊นะคะ บู๊แหลกลานเจ้าค่ะ บุกบุกบุกนะคะ สู้สู้สู้ลุยลุยลุยอย่างเดียวนะคะ เป็นคนที่สู้ชีวิตแล้วก็ชอบค้นหาคำตอบ ค้นหาความจริงบางอย่างนะโอ้มือปืนเลยเหรอ <laughs> ดูดุดันทีเดียวนะคะ ดูดุดันทีเดียว คุณเป็นคนเอาจริงเอาจังมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็ให้เกียรติตัวเองศรัทธาในตัวเองมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตานะคะ ไม่เป็นคนอ่อนแอ เป็นคนเข้มแข็ง เข้มแข็งสตรองนะคะ เก่งแล้วในอนาคตนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยจะมีเรื่องของการที่ คุณจะได้เซ็นเอกสารเซ็นสัญญานะคะ ข้อความจากอนาคตถึงคุณคือคุณจะได้แต่งงาน มีการจดทะเบียน หรือนะคะทำสัญญาซื้อขาย หรือทำอะไรที่มันเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสารสัญญาแน่นอนนะคะ การที่คุณแบบวางแผนเรื่องของการค้นหาตัวตนตัวเอง ค้นหาจิตวิญญาณตัวเองว่าอยากจะมีอยากจะเป็นอยากจะทำอะไร มีโอกาสได้ทำตามใจปรารถนาปาวารณาขึ้นมา ปวารณาขึ้นมานะคะ เนาะคุณเองเนี่ยอาจจะเจอเส้นทางที่มันหลากหลายอะ่ะ ไม่ว่าจะดีจะร้ายประการใด คุณก็จะค้นตัวเองเจอ คุณจะค้นตัวเองเจอ แล้วคุณเป็นคนที่บ้าบิ่นนิดนึงอะ่ะ ใส่บู๊ใส่บู๊อ่ะ บ้าบิ่นกากันนิดนึงอ่ะ คนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ อะไรที่เป็นความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญที่คุณมีอ่ะ คุณสร้างเม็ดเงินได้นะ ข้อความจากอนาคตถึงคุณบอกอะไรคุณอีกดูซิตัวคุณเองนะคะ จะได้รับความยุติธรรมนะคะ มีการที่ได้เซ็นเอกสารเซ็นสัญญา มีที่ทางเป็นของตัวเอง มีอะไรเป็นของตัวเองเป็นชิ้นเป็นอันนะคะ ความทรงจำในอดีตหรือภาพจำในอดีตจะทำให้เราเติบโตแข็งแรงนะคะ แล้วคุณเองเนี่ยเป็นคนที่หมั่นกระทำคุณงามความดีอยู่แล้วนะคะ สิ่งดีๆจะหนุนนำจะนำพาให้คุณเนี่ยไปเจอความมหัศจรรย์เนาะ ปาฏิหาริย์นะคะ หรือนะคะความศรัทธาจะนำพาซึ่งปาฏิหาริย์และเรื่องมหัศจรรย์เข้ามาในชีวิตคุณ คุณเองนะคะ เชื่อมั่นศรัทธาในพลังงานภายในของตัวเอง ตัวคุณก็จะประสบความสำเร็จเหมือนตอนนี้คุณคิดว่า คือเราเคยสร้างภาพตัวเองไว้ในใจว่า เราจะต้องมีเงินเก็บ สักก้อนนะ มีบ้านสักหลัง รถสักคัน อยู่กับครอบครัวที่อบอุ่น จินตนาการ จินตนาภาพ จินตภาพว่า เราอยู่ในสวน เราอยู่กับน้องหมา น้องแมว เราอยู่กับครอบครัวมีความสุข เรามีเวลา เรามีอิสรภาพทางการเงิน เรามีอิสรภาพในเรื่องของการใช้ชีวิต เรามีอิสรภาพในเรื่องของเวลา เราไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องรีบวิ่ง ตามเวลาตอนเช้าต้องรีบตื่นไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย การจินตภาพจินตนาการถึงตัวเองถึงภาพที่เรามีความสุขมีความสงบเกิดขึ้นเนี่ย เวลาที่คุณคิดหรือคุณได้จินตนาการอ่ะ คุณกำลังไปดึงดูด สิ่งต่างๆที่มันสอดคล้องกับชีวิตคุณสอดคล้องกับสิ่งที่คุณคิดอ่ะคุณกำลังไปดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตคุณอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยความลึกลับซับซ้อนความแบบว่าน่าฉงนสนเท่ในชีวิตมันมีมากมายหลากหลายมิติมากๆนะเพราะฉะนั้นใบเตยเชื่อว่าถ้าคุณกล้าคิดว่าสิ่งนี้จะบังเกิดกับคุณมันเป็นไปได้มันเกิดขึ้นได้นะคะแล้วมันก็จะสำเร็จด้วยสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปแรนดอมในวันนี้นะคะเวลาเราจินตนาการเห็นตัวเองแบบ เป็นภาพที่แบบว่าเรามีความสุขเราแฮปปี้อ่ะคือมันเกิดขึ้นได้มันเป็นจริงได้แบบที่เราไม่ได้แค่มโนเฉยๆอ่ะแต่มันเกิดขึ้นจริงๆ เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆทุกอย่างมันกำลังเหมือนกับก่อร่างสร้างตัวเรากำลังหว่านเมล็ดพันธุ์ที่ดีให้ตัวเองเนี่ยเป็นข้อความจากอนาคตถึงคุณ บอกว่า อะไรก็ตามที่คุณหว่านที่มันเป็นเมล็ดพันธุ์ดีๆอ่ะมันเริ่มแตกหน่อ เริ่มผลิใบเริ่มเป็นต้นนะคะที่มันเนี่ยเห็นไหมมันเริ่มแตกออกมาจากพื้นดินแล้ว ทีนี้คุณต้องฟูมฟักคุณต้องดูแลความคิดของคุณให้ดีความคิดการกระทำคำพูดทุกอย่างสัมพันธ์กันเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะคิดจะทำอะไรเนี่ยให้เราคิดไปในด้านที่ดีด้านที่บวกบวกอะนะแล้วมันจะเกิดผลดีกับคุณนะคะสติปัญญาจะนำพาโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตคุณเอง นะคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะไม่ว่าจะอยู่ในเส้นสายงานราชการรัฐวิสาหกิจเอกชนหรืองานที่ต้องเป็นเจ้านายตัวเองทำธุรกิจตัวเองมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะเราเองก็ไม่ยึดติดในรูปรสกลิ่นเสียงต่างๆใบเตยเชื่อว่าอะไรก็ตามที่คุณตั้งเป้าเอาไว้อะประสบความสำเร็จได้แน่นอนบางคนเนี่ยได้ไปต่างประเทศ ไปเที่ยวไปทำงาน มีความสุขนะคะกับการเดินทางคุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำนะเมล็ดพันธุ์ดีๆเนี่ย คุณได้หว่านมันไว้แล้วแหละนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่มันเป็นเมล็ดพันธุ์ดีๆที่คุณสรรสร้างที่คุณรังสรรค์น่ะหรือจินตภาพที่คุณสร้างเนี่ยมันล้วนไปดึงดูดเอาเรื่องมหัศจรรย์ต่างๆเข้ามาในชีวิตคุณอย่าได้รู้สึกเหนื่อยใจท้อใจอย่าได้รู้สึกกังวลใจนะคะอะไรที่มันผ่านไปแล้วอะไรที่มัน พลาดไปแล้วจงให้อภัยตัวเองจนหมดอย่างหมดหัวใจนะคะให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นใหม่นะแล้วอนาคตของคุณจะสดใสสว่างไสวและรุ่งเรืองนะคะสิ่งดีๆจะบังเกิดเนาะดูสิ เห็นไหมอยากได้อะไรก็ได้อยากไปไหนได้ไปอ่ะเราจะได้รับโอกาสดีๆจะได้รับการช่วยเหลือแล้วตัวเราเองเนี่ยนะจะเป็นคนที่แบบว่าอยากได้อะไรฉันต้องได้อ่ะหาเองซื้อเองจัดการเองดำเนินการเองหมดเลย แล้วมันก็เป็นเรื่องดีๆนะที่เวลาที่เราตั้งใจอยากได้อยากดีอยากเป็นอะไรแล้วเราไม่ยอมแพ้อ่ะคุณก็จะได้มันมาครอบครองอย่างแน่นอนนะคะเชื่อมั่นเหลือเกินว่าเพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปนี้จะได้อะไรดีๆจากความคิดที่ดีของตัวเองแน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นการที่คุณทำงานอย่างหนักเพื่อสร้าง ความมั่นคงให้กับตัวเอง การที่คุณวางแผนงานทำงานกับเพื่อนร่วมงานให้สำเร็จ การที่คุณมีเป้าหมายในชีวิต แล้วคุณปฏิบัติมันอะแล้วคุณปฏิบัติจริงอะคุณไม่ได้แค่พูดไม่ได้แค่คิด แต่คุณลงมือปฏิบัติทำจริงๆอะการที่คุณสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองอะทุกอย่างอะล้วนนำพาล้วนรังสรรค์ล้วนเนรมิตสิ่งดีๆให้กับคุณ สภาวะการเงินจะดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ สภาวะการเงินจะดีขึ้นกว่าเดิม การงานจะประสบความสำเร็จในอนาคตคุณก็จะได้ทำอะไรที่คุณชอบนะคะ หรือนะคะชีวิตคุณจะมีความสุขอะรายล้อมไปด้วยหนังสือเสียงดนตรีเสียงเพลงต้นไม้สัตว์เลี้ยง ความสงบร่มรื่นร่มเย็นมันบังเกิดนะ ชีวิตจะเข้าสู่ช่วงที่ เราเติบโตทั้งทางกายทั้งทางจิตนะคะ และคุณนะคะจะมีความมั่งคั่ง และคุณสามารถเพิ่มพลังให้ตัวเองและคนอื่นๆได้ในทุกๆวันนะคะ เหมือนเราเนรมิตสิ่งดีๆ สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้ตัวเองได้ ก็อวยพรนะ เพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปนี้ในวันนี้นะคะ ข้อความจากอนาคตถึงคุณเนี่ยเขาให้คุณฝึกคิดในเชิงบวก ใช้จินตนาการให้เป็นประโยชน์ จินตนาการจินตภาพว่าเราเป็นแบบนั้นแบบนี้ แล้วอยู่ในเส้นทาง แล้วคิดแล้วพูด แล้วกระทำให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราอยากจะมีอยากจะเป็น แล้วทุกอย่างมันจะมีเหมือนกับโดนจับวางเอาไว้แล้วอะว่าเราจะได้แบบนั้นแบบนี้มันจะไปทีละ step ไปทีละ step คุณประสบความสำเร็จได้แน่นอนนะคะ ก็อวยพรให้เพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปนี้มีความสุขวันนี้เราพิมพ์ 2626 รับพลังงานดีๆ รับพลังงานความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ รับพลังงานของการหว่านเมล็ดพันธุ์ดีๆให้ตัวเองนะคะ เจอกันกับใบเตยคลิปหน้านะคะ วันนี้อวยพรให้เพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปนี้ มีแต่ความสุขกายสบายใจร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุขร่ำรวยความดีนะคะ